สวัสดีครับทุกคน สวัสดี วันอากาศเย็นๆกลางเดือนเมษาแบบนี้นะครับ
มา ต้องเดิน
ตอนนี้ เราสองคนอยู่ที่วัด
ตรง
พรหมาวาสนะครับจาก
ว่า
<laughs> อำเภอบางพระจังหวัด
ชลบุรี
ชลบุรีวันนี้เรามา
ขึ้นเขาฉลาก
จะมาเดินขึ้นภูเขา นะครับเอ่อ เขาอะไรนะเขาฉลาก
เขาฉลาก
อืม ซึ่งภูเขาลูกนี้ จะมีคนมาออกกำลังกายเยอะเหมือนกันแล้วก็มีให้ ทางเดินให้เลือกสองทางนะครับเป็นทาง ถนนลาดยางซึ่งระยะทางประมาณสองกิโล เป็นอีกด้านหนึ่ง กับอีกด้านหนึ่งซึ่งเป็นทางเดินเทรล นะครับทางนี้ ระยะทางที่เราจะเดินวันนี้จริงๆมันมีสามเส้นทางแต่ระยะทางที่เราจะเดินวันนี้อยู่ที่ประมาณหนึ่งกิโล เป็นการเดินไปตามสันเขานะครับซึ่งจุดเริ่มต้นจะอยู่ที่ ลานจอดรถ วัดพรหมาวาสตรงนี้นะครับอยากให้ดูบรรยากาศรอบๆนะ วัดนี้ลิงเยอะนะครับแล้วก็ ห้ามให้อาหารลิง อืมทำไมตรงนั้นถือกลับด้าน โอเคเดี๋ยวลอง เดินกันเลย ไปเดินไปเลย
ใช่
วันนี้เหมือนจะมีงานบวชหรืออะไรสักอย่างนะครับ กี้เปิดเพลงสนุกสนานเลย นะครับนี่ จากลานจอดรถนะครับ ก็เดินมาด้านหลังลานจอดรถ ขึ้นมาตรงนี้ ทักทายลุงป้าน้าอาตรงนี้กันก่อน <laughs> ก่อน ก่อนจะเดินขึ้นบันไดด้านหลังตรงนี้นะครับ เนี่ย เลย
อันนี้ต้องถ่ายด้านหน้าหรือด้านหลังเลย
ด้านหน้าสิ
พี่เดินไปก่อนนะ
ไม่ ทางเดินสบายนะครับเป็นบันได ผู้หญิงก็เดินได้
ถ่ายติดไหม
เป็นไงบ้าง
ยังไงค่ะ
ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถึงจุด จุดพักแล้ว เดี๋ยวถ่ายตรงนี้หน่อยนึง โอเค ครับ ก็ อันนี้เป็นจุด จุดทางแยกสำคัญนะครับ ซึ่ง ตรงนี้จะมี สามแยกให้เลือก ว่าจะไปเส้นทางไหน เอ่อ เนี่ยนะครับเราขึ้นมาด้านนี้ ทางทางแรก คือเดินต่อขึ้นไปข้างบน จะเป็นการเดินไปตาม สันเขานะครับขึ้นไปยังยอดเขา ถ้าไปด้านขวา ด้านนี้นะครับด้านหลัง ก็จะเป็นการเดินลัดเลาะไปตามไหล่เขา ฝั่ง อ่างเก็บน้ำบางพระ ซึ่งก็จะมี มีเพื่อน ระหว่างทางเยอะนะครับเพราะจะมีฮวงซุยเต็มเลยทางนี้ <laughs> แล้วก็อีกด้านหนึ่งถ้าไปด้านขวา เนี่ยนะครับ ก็ ทางนี้จะไปเเดินไปถึงค่ายลูกเสือ นะครับไปสุดทางที่ค่ายลูกเสือแล้วก็ต้องเดินกลับนะครับซึ่ง เส้นทางด้านนี้จะ ค่อนข้างจะรกที่สุดนะครับ ส่วนวันนี้เราก็จะไปข้างบนนะครับเดี๋ยว เดินตามสันเขา โอเคขึ้นบันไดต่อ โอเคไปกันต่อนะครับเดี๋ยวขึ้นไปทางนี้ โอเค ตรงนี้ ระยะทางประมาณ เดินขึ้นบันได หนึ่งร้อย หกสิบเมตร ครับก็จะเป็น ศาลา แล้วก็เป็นจุดชมวิว หอบแล้ว นี่ครับ ตรงนี้เป็นศาลานะครับ ข้างในก็มีพระพุทธรูป อยากไหว้พระก็ได้ มาทางด้านขวา ตรงนี้เป็น มองไปทางนู้นนะครับ เป็นทะเล สาบเขื่อนบางพระ ส่วนถ้ามาทางนี้ ก็จะเป็นทะเลนะครับ แล้วก็เป็น ตัวเมืองบางพระ ซึ่ง ในเมืองมี สวนสาธารณะเปิดใหม่ นะครับไม่รู้ใหม่หรือเปล่าแต่ว่า ผมไปมาครั้งล่าสุดมันดูใหม่นะครับ ทาสีสัน แบบจี๊ดจ๊าด นะครับโทนจี๊ดจ๊าดแล้วก็ไปนั่งเล่น น่าจะเย็นดีโดยเฉพาะวันที่อากาศเย็นๆแบบนี้นะครับน่าไปนั่งเล่นเหมือนกัน เดี๋ยวผมก็คิดอยู่ว่าจะไป เดินนี่เสร็จว่าจะไปแวะไปนั่งเล่นเหมือนกัน โอเค โอเค เดี๋ยวไปกันต่อนะครับ ตาม อันนี้ศาลาตรงนี้ เมื่อกี้มีนักท่องเที่ยวกลุ่มใหญ่เลยเดินขึ้นมาเดินขึ้นบันไดมา มาถึงศาลามาชมวิวแล้วก็เดินกลับลงไปแล้ว <laughs> ผมนึกว่าเขาจะเดินต่อนะครับ แต่เราเดี๋ยวเราเดินต่อ ฮะอะไร อยากดูอ่ะอ่ะเปิดเปิดดูดิ มีพระนะครับข้างใน นี่นะครับ มีไหว้พระมีคนมาไหว้ด้วยจุดเทียนจุดธูปไหว้
มองเห็นไหม
เห็นเห็น
เห็นนะคะ
อ่ะ โอเคนะครับก็นี่นะครับเดินอ้อมมาด้านหลังของศาลา ก็จะเป็นทางเดินป่า เฮ้ย นะครับ เอ่อเส้นทางไม่ค่อยไม่ค่อยชันเท่าไหร่ครับ ก็ เดินสบายๆมี ชันอยู่แค่ไม่กี่ช่วงนะครับ อันนี้มันยังเป็นความสูงยังไม่มากนะครับต้นไม้ก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่แล้วก็ เป็นไม้ใบอย่างนี้ ถ้าส่วนมาก เอ่อ ถ้าวันไหนที่ อากาศ ร้อนๆแห้งๆมันก็จะ บางช่วงจะมีทางเดินลื่นนิดนึง เพราะมันเป็นทรายนะครับแต่วันนี้ฝนตก เออจริงๆเปียกๆนิดนึงแบบนี้ดีกว่านะครับเดินแล้วไม่ลื่นเดินง่ายกว่า นี่ ตรงนี้ มาถึงทางแยกอีกทางหนึ่ง นะครับ ทางนี้ทางซ้ายก็จะไปขึ้นไปยอดเขานะครับแล้วทางขวา ก็คือลงมันจะลงไปเชื่อมกับไอ อีกเส้นทางหนึ่งที่เดิน ลัดเลาะสุสาน ครับแล้วก็ไปไปถึงตรงสามแยกที่จะลงไปวัดพรหมวาสนั่นแหละ ที่ผมถ่ายให้ดูที่นี่มีคนปั่นจักรยานด้วยนะครับสามารถเอาจักรยานมา ปั่นขึ้นทางที่เป็นทางลาดยางแล้วก็ดาวฮิล ลงมาที่เป็นออฟโรดแบบนี้ได้ นะครับ สำหรับคนที่มาเดินหรือมาวิ่งก็ต้องระวังจักรยานนิดนึง แต่เขาก็จะเหมือนเขารู้กันนะเขาเขาจะตะโกนมาแต่ไกลเลย ว่าเออจักรยานมาแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ เออ โอเคนะครับตอนนี้เราเดินมาแล้วประมาณ ไม่ประมาณละสี่สิบนาทีหนึ่งกิโลระยะทางหนึ่งกิโล เอ่อ เนี่ยนะครับ ก็ประมาณ นี่ อ่าก็จะมาถึง จุดชมวิวอีก จุดหนึ่ง นี่ นี่นะครับ วันนี้อากาศดีนะครับไม่ร้อน โอเคเลยปกติมาเดินนี่ก็โอ้โห ดูเดือดเหมือนกัน นี่นะครับ โอเค ด้านนี้ จะเป็นตัวเมืองบางพระ ครับ ทางนู้นอะไรนะ อันนู้นน่าจะเป็น ศรีราชา ครับท่าเรืออะไรทางนู้น นี่ก็ บางพระ มีเกาะอะไรด้วยน่าสนใจน่าไปสำรวจ เอ๊ะมีวัดอยู่บนเกาะผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ เป็นไงบ้างครับ
เหนื่อยค่ะ
<laughs> ครับ ก็เดี๋ยว เอ่อ ผมน่าจะเดินต่อนะครับ ขึ้นไปทางโน้นอีกหน่อยนึงไม่รู้จะเดินขึ้นไปถึงยอดเขาหรือเปล่า สี่สิบนาทีแล้วเดี๋ยวต้องเดินย้อนกลับมาขากลับ
ทิ่ม ก็หินทิ่ม
เออ
อะไรคะ
<laughs> พูดไม่ออก
มาไปเรื่อยให้เขามองวิว
เดี๋ยว เออ ก็ตรงนี้ก็เป็นจุดหยุดพัก กินน้ำกินกล้วยนะครับ ต้องกินกล้วยเท่านั้นนะครับ กินอย่างอื่นไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่มีเหตุผลเนี่ยคือ
อ่าบอกใครไม่ได้
อืม เดี๋ยวกินด้วย
อ่า
อ๋อไม่เอานี้สิ
น้ำเนี่ย
เอาเอาอีกอันหนึ่งที่เย็นๆ
อยู่ทางนู้นนะ นั่งไปที่ตรงนี้เลย ที่มีผ้า มีมดด้วยอ่ะอุ้ยรังมด มีรังมดด้วยอ่ะใต้เท้า
นี่นะครับ ก็จะบ่นอย่างเงี้ยครับ อ๋อ งูงี้งูงี้นั่นนี่โน่นนะครับ อืม <laughs> ก็เดี๋ยว คุณชยาการจะ
พูดจริงๆเลย
จะ <laughs> คุณชยาการก็จะจอดแค่นี้นะครับ
มีมดเยอะจัง
แล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นไปต่ออีกหน่อยนึง จากจุดนี้ไปผมจำได้ว่าคราวที่แล้วผมใช้เวลาประมาณ อ่า ครึ่งชั่วโมงในการเดินไปถึงยอดเขาแล้วก็เดินกลับลงมาตรงนี้นะครับ
อืม
อืม ก็เดี๋ยวไปต่อ แต่อาจจะขึ้นไปไม่ถึงยอดเขาหรอกขี้เกียจวันนี้ ขึ้นอาจจะขึ้นไปถึงถึงแค่ตรง ตรงสันเขาตรงที่แคบๆตรงนั้นนะครับ ป่าไผ่วิวสวย ยอดเขาไม่มีอะไร ยอดเขาก็ มีลิง แล้วก็มีคนที่ขึ้นมาจากอีกด้านหนึ่ง
อืม
ก็ไม่ไม่มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่
มากินกล้วย
แล้วก็เดี๋ยวลงมากินกล้วย จะเอากล้วยไว้ไหมล่ะ เอาไว้เถอะ
ไม่กินก็ได้น้ำ
อืม เอาไว้ลูกนึง
น้ำกล้วย
เอาเอาไว้สองลูกเลย
จ้ะ
อืม มันเหมือนมี วันนี้มันเป็นวันอะไรไม่รู้นะครับ คือ เขาจุดประทะกันใหญ่เลย ประทัด ประทัดไม่ประทะ
ประทับที่สัน
ที่สุสานนะครับ ตรงนี้ภูเขาลูกนี้มัน เอ่อ ฮวงจุ้ยดีนะครับ ก็ก็มาทำฮวงซุย
ฮวงจุ้ยก็มีฮวงจุ้ย
ฮวงซุยเต็มเลยนะครับ มีสุสานหลาย
ข้างหน้า
หลายยี่ห้อเลยนะครับ
ข้างหน้าทะเลข้างหลังภูเขาเนี่ย
เออ ข้างหน้ามันเป็นทะเลสาบของเขื่อน
ทะเล
อ่างเก็บน้ำบางพระ แล้วก็ตรงนี้มันก็เป็นภูเขานะครับก็เป็น location ที่เหมาะ
ข้างหน้าน้ำข้าง หลังภูเขา
เอ่อ จะทำฮวงซุยจริงๆนั่นแหละ
มองเกียรติการวาง
แล้วก็ในฮวงซุยก็มีหมาเต็มเลยนะครับ มีครั้งหนึ่งผมเดินผ่านข้างล่าง ก็จะมีหมามาทักทายเต็มเลย แล้วก็มีคนเอาอาหารมาเลี้ยงหมา ครับ
ที่นี่เราต้องมาดูวิว
เดี๋ยวลงไปดูวิวตรงนี้นิดนึงนะ
ขึ้นไปให้ดู
มีเชือกกั้นไว้นะ แต่ตรงนี้ลง เออ ผาหำหด เนี่ย สวยงามเลย นั่งถ่ายรูปตรงนี้ได้ แต่ถ้าตกลงไปก็น่าจะตายนะครับ สูง <laughs> สูงพอสมควรเลย
ครับคุณแม่
นี่ ครับ อืม
ตรงนี้สวยนะคะ
ฮะ เออวิวดี ตรงนี้มีรางรถไฟด้วย เออไม่รู้รถไฟไปไหนน่าจะไป
บรรทุกสิ่งของ
เออรถรถไฟคาโก้ไปท่าเรือศรีราชามั้ง นะครับเนี่ยข้างล่างเนี่ย แล้วก็มีค่ายลูกเสือที่ก็สวยเหมือนกันแต่ดูเหมือนล้างๆไม่ค่อยมีคนมาใช้งาน โอเค เดี๋ยวไปต่อนะครับ นี่นะครับ อันนี้เราเดินขึ้นมาเส้นทางนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ คุณชยาการก็เหมือนเดิมครับเหมือนครั้งแรก จอดตรงนี้แหละครับ เออแต่เดี๋ยวมีเพื่อนมาเยอะครับเดี๋ยวคนเขาผ่านไปผ่านมาเขามาจอดถ่ายรูปอะไรกันเยอะ ไปต่อ
มันร้อนอะแต่ว่าถอดเสื้อแล้วแดดก็จะส่องพอดี
อืม แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา ไปต่อครับ นะครับ ตอนนี้ ก็เดินมาถึงช่วงที่เป็นป่าไผ่แล้ว ค่อนข้างมืดทีเดียว ภาพใน กล้อง ดูสว่างนะครับแต่ว่าบรรยากาศจริงๆค่อนข้างจะมืดๆครึ้มๆหน่อย นะครับช่วงนี้ค่อนข้างชัน เป็นไม่หนึ่งในไม่กี่ช่วงที่ทางเดินจะค่อนข้างชัน แต่ก็จะมีป้าย อยู่ตลอด นะครับมีรถจักรยาน ดาวฮิลลงมา ก็คนที่มาเดินมาวิ่งก็ต้องระวัง เนี่ยนะครับ อย่างที่ผมบอก คือ คือภูเขาลูกนี้เนี่ย จะเป็นภูเขาแบนๆ นะครับ สันเขาแคบๆอย่าง ช่วงนี้ ไอตัวสันเขาจริงๆก็คือเท่าที่เห็นเลย ที่เป็นใบไผ่สีเหลืองๆเนี่ย เลยจากนี่ไป ก็ลงเขานะครับ ก็ด้านขวาก็เหมือนกัน ก็จะ เป็นแบบ ทางลาดชันลงเขาแล้วเหมือนกัน ความกว้างของสันเขาตรงนี้ก็แค่ น่าจะสัก ไม่ถึงสิบเมตรนะครับ เนี่ยครับ คือ บางคนเนี่ยเขาวิ่ง ค่อนข้างอึดนะครับเขาจะวิ่งจาก ทางขึ้นด้านที่เป็นคอนกรีต ขึ้นไปจนถึง ยอดเขานะครับแล้วก็วิ่งเทรลลง อีกด้านหนึ่ง แล้วก็ลงไปถึงที่วัด แล้วก็วิ่งย้อนกลับขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็กลับไปลง คนส่วนใหญ่จะ ขึ้นจาก ด้านที่เป็นคอนกรีตนะครับ คือผมวัดจาก จำนวนรถที่จอดที่ตีนเขานะครับ ด้าน นู้นจะเยอะกว่า ที่ลานจอดรถวัดพรหมวาสเยอะเลย นะครับจำนวนรถ บางทีเสาร์อาทิตย์ แทบจะไม่มีที่จอดกันเลยทีเดียว คนมากันค่อนข้างเยอะ เออวันนี้ผมยังไม่เจอจักรยานเลยนะครับ มาคราวก่อน มาเยอะเลย สวนจักรยานมี สวนลงมาเยอะเลยคราวนี้ยังไม่เจอสักคันเดียว โอเค เดี๋ยวผมจะเดินไปถึงแค่ ถึงจุดที่สูงที่สุดของภูเขาก็น่าจะพอแล้วนะครับ เหมือนจะใกล้แล้ว เออมันเป็นจน จุดที่สูงที่สุดแล้วก็น่าจะแคบที่สุดด้วย มีขึ้นอีกนิดนึง ฮะ อ่าตรงนี้ลม ลมค่อนข้างดีนะครับ ลมพัดผ่าน โอเค ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่สูงที่สุดแล้วครับ ซึ่ง ดูแล้ว ความกว้างของ สันเขาตรงนี้น่าจะประมาณสักห้าเมตรได้นะครับ อ่าแล้วก็มีลมพัดมาจากทาง ทะเลสาบบางพระ เย็นสบาย ขอดูความสูงนิดนึงตรงนี้เท่าไหร่ ร้อยเก้าสิบเอ็ดเมตรนะครับ ไม่แน่ใจว่า ใช่จุดที่สูงที่สุดหรือเปล่า แต่คิดว่าอย่างนั้นแหละเพราะว่าเนี่ยถ้าเดินต่อไปข้างหน้านี้ก็ ดูเหมือนจะเป็นทางลงนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะไปขึ้นอีกนิดนึง ถึงยอดเขา ตรงที่ผมบอกว่าเป็น สถานีวิทยุแล้วก็สถานีวัดอากาศนะครับ แต่ ไม่อยากให้คุณชยาการรอนานครับเดี๋ยวเดินกลับเลยดีกว่า
What's that? อืมพี่จะไป
เนี่ย
ตรงนี้มันน้ำนะพี่
เออน้ำมันอยู่ในรู
ทำไมพี่ยังไข่ลงไปข้างล่างพอดี
เออ โอเคครับ ตอนนี้ก็ กลับลงมาที่จุดชมวิวแล้ว เมื่อกี้ผมก็เดินต่อขึ้นไปแค่ ห้านาทีมั้ง ก็ไปถึง <laughs> ไปถึงป่าไผ่แล้ว เป็นจุดที่สวยที่สุดของ ที่นี่แหละสำหรับผมนะ เออ ไม่ได้เดินขึ้นไปถึงยอดเขานะครับ ก็เนี่ยนะครับตรงนี้ก็ ใครชอบเดินเล่น เดินป่า นะครับตรงนี้ก็ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับอย่างผมขับรถมาจากบางนาก็ ชั่วโมงเนาะชั่วโมงนิดๆชั่วโมงไม่ถึงชั่วโมงครึ่งด้วยซ้ำมั้ง อยู่ที่บางพระ เขาฉลากนะครับ ก็ตามรอยมากันได้ นะครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับเดี๋ยวก็ต้องเดินย้อนกลับลงไปน่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงก็จะลง เดินย้อนกลับลงไปถึงวัดพรหมาวาส ยังไงถ้าดูแล้วชอบก็ ฝาก สับตะไคร้ฝากซื้อใบสะระแหน่ มาทำยำปลากระป๋องกินกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคน
เย้
ทำอะไร
น้ำลายมันสุด